ถึงตัวจะเป็นเด็กแต่ใจเนี่ยเป็นผู้ใหญ่นะจ๊ะใช่ปะคะสวัสดีค่ะพี่สาวนี่แน่ ไปดีกว่า เดี๋ยวจัดให้ไม่แน่ มาดิมาดิวู้ฮู้ ว้ายรถชนรถชน สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะผมก็ทุกคนเนี่ยอาจจะเห็นว่าหน้าตาใสซื่อแบบนี้เนี่ยไม่ได้มีพิษมีภัยใช่ไหมคะแต่ ไม่จริงเลยค่ะทุกคน ถึงว่าฉันเนี่ยจะเป็นแค่เด็กที่หน้าตาใสซื่อบริสุทธิ์เนี่ยแต่ว่าข้างในเนี่ยฉันเนี่ยเต็มไปด้วยความชั่วร้ายแล้วก็ความโมโหโกรธแค้นแล้วก็ความชั่วร้ายแหละ นะคะก็วันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นเป็นเด็กผู้หญิงคนนี้กันนะคะเราก็จะไปฆ่าคนแล้วก็ไปเป็นเด็กชั่วนะคะเพื่อไปปั่นป่วนคนอื่นกันนะคะและนี่คือพี่ชายของเรานะคะพี่ชายคะพี่ชายวันนี้เนี่ยหนูขอกลับบ้านก่อนนะคะโอเคไหมพอดีว่าวันนี้เนี่ยหนูเนี่ยมีภารกิจนะคะทุกคนนี่ฟืบฮูย่า เรียบร้อยอันนี้มันคืออะไรอะเล่นได้ปะเล่นไม่ได้หรอ แล้วอันนี้เล่นได้ปะ อันนี้ก็เล่นไม่ได้นะคะทุกคนโอเคค่ะงั้นช่างมันเนาะก็เราเนี่ยจะไปเริ่มจากที่ไหนดีนะ โอเค ฮ่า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 เอ๊ะวันนี้เนี่ยฉันจะไปป่วนที่ไหนก่อนดีนะอ๋อ รู้แล้วหรือว่าจะเป็นที่สอนอดีไหมล่ะทุกคน ฮ่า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  ถึงตัวจะเป็นเด็กแต่ใจเนี่ยเป็นผู้ใหญ่นะจ๊ะใช่ปะคะสวัสดีค่ะพี่สาวพี่สาวทำงานเหนื่อยไหมคะถ้าเกิดว่าพี่สาวเหนื่อยก็ไม่เป็นไรนะคะพี่สู้ๆนะคะพี่ขานี่แน่ ไปดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไหนอะอุ๊ยพี่สาวกำลังจะไปไหนเหรอคะอ๋อจะไปแจ้งความเหรอคะคือเขาจะไปไหนก็ไม่รู้นะคะอ๋อจะไปเข้าเรียนเหรอจริงดิเออว่ะนี่ไง เขาไปเรียนจริงๆด้วยอะทุกคนอ๋อ ที่นี่เหรอเป็นโรงเรียนของพี่อันจังน่ะ ใหญ่เนาะโอเคค่ะปอรู้แหละว่าเราเนี่ยจะไปที่ไหนก่อนดีนะคะใช่แล้วใช่แล้วเรากำลังคิดแผนชั่วร้ายอยู่นะคะทุกคนเฮ้ยเหมือนปอจะเห็นบ้านคนเลยว่ะนี่คือบ้านของใครคะเนี่ยเฮ้ยที่ไหนเนี่ยดูสิ อุ้ย อุ้ยอะไรอ่ะ โอ้มันคือโต๊ะคอมที่มี3จอแล้วก็มีไมโครโฟนด้วยนะคะเฮ้ยแล้วอันนั้นมันคือตัวอะไรก็ไม่รู้ทุกคนเฮ้ยจ้า อุ้ย เราเข้ามาได้ด้วยอ่ะที่นี่คือ อ๋ออย่าบอกนะคะว่าที่นี่เนี่ยมันคือบ้านของเราน่ะใช่แล้วทุกคนที่นี่คือบ้านของเรานะคะทุกคนหวัดดีฮะอันนี้มันคือตัวอะไรเนี่ย ทำไมหนูไม่เคยเห็นเลยล่ะคะเนี่ยโอ้ ไหนที่นี่มีอะไรบ้างน่ะ โอ้ยมีชั้น2ด้วยนะทุกคนดูดิโอ้อันนี้คือเป็นห้องน้ำนะคะแล้วก็อาบน้ำได้เนาะ ฟึบเอาโว้ยโว้ยเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวก็คือโอ้ยเดี๋ยวโอ้โหทุกคน คือเราเนี่ยตัวเล็กเกินไปค่ะก็เลยนั่งไม่ได้นะคะดูนะดูดิมันเป็นอย่างนี้ทุกคนดูดิ <laughs> ก็คือว่าตัวเนี่ยทะลุกับชักโครกเลยนะคะเนี่ยโอ้โห เฮ้ยอาบน้ำอุ้ยอาบน้ำในบ้านของฉัน อู้สดชื่นจังเลยจ้าไปค่ะทุกคน เดินหาต่อนะคะโอ้อันนี้เป็นห้องนอนเหรอคะเนี่ย ใหญ่จุง นี่ค่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วน่ะของีบสักแป๊บหนึ่งนะครับ <laughs> อันนี้คือนอนกลนใช่ไหมเอ่ยไปดีกว่าค่ะทุกคนอ๋อชั้น2ก็คือมีแค่นี้นะคะโหเป็นบ้านที่แบบว่าโคตรจะใหญ่อะอย่างใหญ่อะจริงโอเคค่ะเราไปกันดีกว่านะคะร้านคาเฟ่แมวเหรอฉันว่าฉันเนี่ยควรจะไปหาที่ต่อไปนะคะโอ้นี่ไงอันนี้คือที่ไหนเนี่ยไหนดูสิ โอ้ ก็คือว่า มีของขายด้วยนะคะแต่ว่าเราเนี่ยไม่มีเงินเลยอ่ะทุกคนค่ะคือเราเนี่ยเป็นเด็กที่มีเงินติดตัวอยู่แค่30อ่ะ30 เยนน่ะเฮ้ยทำไมพ่อแม่ให้เงินมาน้อยน้อยก็ไม่รู้นะคะ ก็งี้แหละเขาคงเห็นว่าฉันน่ะเป็นแค่เด็กที่ใส่ซื่อใช่ไหมล่ะแต่ว่าอันที่จริงเนี่ยคือหนูเนี่ยเป็นเด็กชั่วนะคะทุกคน <laughs> หนูเป็นเด็กชั่วมันผิดหรือไรไปค่ะไปค่ะ เราจะไปป่วนที่ไหนดีนะ ปอรู้แล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวปอเนี่ยจะพาเด็กคนนี้นะคะไปที่นี่เลยค่ะ ปึ้ม คุณลุงคะคุณลุงคุณลุงคือหนูน่ะหลงทางนะคะคุณลุงพาหนูกลับบ้านได้ไหมว้ายว้ายว้ายเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคุณลุงโอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ยโอ้โหทุกคนคือเฮ้ย ไอ้ป้าพวกนี้เนี่ยมันใจร้ายมากเลยคือเราเนี่ย แค่หลงทางมาแต่คือเขาต่อยเราอะแล้วเขาเนี่ยก็เห็นนะว่าเราเนี่ยเป็นแค่เด็กอะแต่ก็ยังทำอะแบบนี้เนี่ยไม่ได้แล้วค่ะปอจะต้องสู้นะคะ นี่เนี่ย โอ้ยทุกคนค่ะคือปอหยิบไม่ได้อะเฮ้ยอย่าทำหนูนะหนูไม่สู้คนค่ะโอ้ยตายเถอะโอ้ยทำไงดี คือปอกำลังโดนนักเลงนี่เนี่ยมาดิมาดิโอ้โหโอ้โหโอ้โหปอสู้ไม่ไหวป่ะหรือว่าเราจะลองดูดูวะทุกคนมาปอจะลองมาสู้ดูนะคะเผื่อสู้ได้นะคะไม่ เอาดิเอาดิ เว้ยเว้ยจะตายว่ะเฮ้ย นี่แน่นี่แน่นี่แน่มาดิมาดิ หลอกอุ้ยอุ้ย ตายคู่เลยว้าวนี่อย่าบอกนะว่าพวกนายเนี่ยสู้เด็กผู้หญิงคนเดียวไม่ได้น่ะโอ้โหโคตรน่าสมเพชเลยทุกคนเห็นเปล่า เฮ้ย พวกนายคุณลุงคุณลุงทำไมคุณลุงถึงได้กากขนาดนี้คะคือคุณลุงสู้หนูไม่ได้หรอคะเนี่ยฮ่าฮ่าฮ่าก็บอกแล้วไงว่าเราเนี่ยไม่ใช่เด็กธรรมดานะคะเราเป็นเด็กที่มีพลังพิเศษค่ะก็คือมีพละกำลังเนาะ <laughs> แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยเราก็ได้กำจัดยากูซ่า2คนนี้นะคะโอเคค่ะเราจะกลับบ้านกันดีกว่านะคะทุกคน <laughs> กลับบ้านกันดีกว่า อันนี้เป็นบ้านของใครอ่ะอ๋อใช่ค่ะอันนี้คือเป็นบ้านของเรานะคะแม่คะหนูกลับมาแล้วค่ะคุณแม่ แม่อยู่ไหมคะเอ้าอย่าบอกนะคะว่าไม่มีใครอยู่เลยนะแม่คะหนูกลับมาแล้วค่ะ เอ้ยอาบน้ำดีกว่าค่ะชึบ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 วันนี้นะคะเราก็ได้ฆ่าคนไปทั้ง2คนแน่ <laughs> ก็ถือว่าเป็นผลงานที่ค่อนข้างชิ้นเอกเลยนะคะที่ว่าเด็กตัวเท่านี้เนี่ยก็คือแบบว่าฆ่ายากุซ่าถึง2คนเลยนะคะทุกคนโอ้โห โคตรจะโหดเลยว่ะเพื่อนโอเค ไหนคะห้องนอนขอดูเสื้อผ้าหน่อยสิ โอ้ยโคตรน่ารักเลยอะ นี่เราจะมาใส่ชุดนี้กันนะคะทุกคนโอ้และนี่คือโต๊ะคอมของฉันจ้า นี่เป็นไงเท่ปะไปค่ะทุกคนค่ะของีบแป๊บนะคะไปค่ะฉันขอนอนพักผ่อนก่อนนะคะเพราะว่าเราเนี่ยเลือดเหลือน้อยแล้วค่ะนอนเพื่อเอาเลือดก่อนนะคะโอเคค่ะก็ตอนนี้เนี่ยเลือดเต็มแล้วนะคะ <laughs> ได้เวลาไปป่วนคนต่อแล้วค่ะ โอเคแต่ว่าเอ๊ะทำไมที่นี่เนี่ยถึงไม่มีใครอยู่เลยนะคะอ๋อ นี่ไง เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเหมือนปอจะเห็นจักรยานค่ะ นี่ <laughs> โคตรเท่ เป็นไงขี่มอเตอร์ไซค์นุ่งสั้นหวัดดีค่ะพี่ๆคะจะไปไหนกันหรอคะนี่แน่เดี๋ยวพี่โอ้โหก็คือรุ่นพี่จะมาเดินชนหนูไม่ได้นะโอ้ยเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยโอ้โหดู คือมึงอ่านมันเดินชนหนูละคะเนี่ย นี่แน่เอาดิเอานี่เอานี่เอานี่ก็มาดิเฮ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหใจร้ายมากโคตรใจร้ายเลยตำรวจยิงเด็กทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวคือหนูแค่แบบเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือหนูแค่เกเรนิดนึงเองนะคะคือคุณตำรวจถึงก็ต้องยิงเด็กนะหรือทุกคนคือแบบใจร้ายมากเลยอะ คือในเมื่อ ทำแบบนี้ใช่ไหม ได้เลยเดี๋ยวจัดให้ไม่แน่ มาดิมาดิวู้ฮู้ว้ายรถชนรถชน เอื้อ รถชนอีกแล้วทุกคนคือมันขับยากมากเลยอ่ะคือปอขับชนหลายรอบมากเลยอ่ะ วู้ฮู้ไปแล้วเว้ย ยาฮู วู้ฮู้โคตรเท่เลยวู้ฮู้ หวัดดีฮะหวัดดีฮะ ผมเท่ป่ะผมเท่ป่ะ โอ้โหไม่มีใครสนใจหนูเลยอ่ะหนูอุตส่าห์ขับมอไซค์ตำรวจมาแล้วเนี่ยโถ่เอ้ยมีอะไรกินบ้างเนี่ยเอาว้ายว้ายเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยมาตายเลยโอ้โห โดนตำรวจยิงตายเลยอ่ะและเราก็กลับมาที่ห้องของเรานะคะจะบอกว่าเมื่อกี้นี้เนี่ยเกิดข้อผิดพลาดค่ะคือว่าเราเนี่ยโดนตำรวจยิงตายเลยนะคะโอ้โหโคตรใจร้ายเลยค่ะบอกเลยว่าที่นี่นะคะเป็นเมืองเถื่อนค่ะทุกคนต่อให้เราเนี่ยจะทำผิดแค่แบบว่าเล็กน้อยอ่ะคือเขาก็ฆ่าเราเลยค่ะ คือแบบฆ่ากูเลยค่ะแล้วคือเราเนี่ยเป็นแค่เด็กตัวเท่าเนี้ย ก็ไม่เป็นไรค่ะไว้ part หน้าปอค่อยมาเล่นต่อแล้วกันนะคะก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยเพื่อนๆแล้วก็น้องๆจะชอบกันนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะวันนี้ก็ bye bye ค่ะ บ๊ายบาย